ตอนนี้นะคะก็กำลังทำการเคลื่อนย้ายพระนะคะขึ้นรถ เพื่อที่จะเดินทางไปจังหวัดชัยภูมิ โอ้ย
เอาหลายกว่านี้วะ
ยิ่งวันหนึ่งซีไม่หน่อยแท้ พระตั้ง3 องค์เจ้ากระได
มันเป็นอย่าง
ไหวแน่ใช่ไหมพี่เอ๋รถเรา
ไหว
ไหวป่ะล่ะ
ไหว
โชคมันดีโชคมันดี
โชค ไม่ใช่รถคูโบต้าบ้านเจ้าของนี่ ไม่มีโชค
ผู้ตาต่างข่อยว่าจะยังสี่เลยอ่ะ เพื่อนหนา
ก่อนรถเขาจะไปแล้วจึงรีบโทรนะไม่งั้นมันก็ยกขึ้นไม่ได้เขาบอกว่าถ้าไปโน่นน่ะให้หิ้วอย่างเงี้ยลงเอาหารถเคนน่ะหารถเยียบอ่ะ
อ๋อรถแบบนี้ลงใช่ไหม
มันไม่ใช่เอารถเยียบมายกลงเพราะไม่งั้นมันจะลงไม่ได้
เอารถแบบนี้เหรอ
เยียบยกลงยกอย่างเขาอ่ะ
เหรอ
เพราะไม่งั้นมันจะยกไม่
นี่ยกหัว
งั้นจะยกไหวเหรอคนกี่คนจะยกไหว
เอาเห็นไหนก่อน
ไม่เขาเตรียมรถอยู่
ไม่อ๋อเขาสอดผ้าเข้าใต้หู
สอดใต้หูดิ
นี่ไงหนูถ่ายวิดีโอไว้อยู่เนี่ย
ไปหนารถ
คือบ่ฮอให้ข่อยแน่เจหลอดเจ้า คือบ่เอาบับเบอร์แอร์ห่อให้แน่
ต้องพอ
บ่ห่อจังไหนน้องเฮือ
เขาจะเอาใส่กระลังหันเลย
รถตาราง
คุณอ่ะ
อ๋อเอาขาสอด
นี่ไงถ่ายวิดีโอไว้อยู่นี่แหละ จะได้ดูลักษณะเวลาเขาห้อย ไปที่นู่นจะได้บอกถูก
เพราะถ้าไม่ร้อยหูยกลงไม่ไหวหรอก
ต้อง ใส่หูอ่ะ
มันยกร้อย
ขวางไม่ได้อะ
ไม่ได้หน้าตักไอ้ขามยาวกว่า กว้างกันหน่อยขา
ออกงวดที่แล้วเนี่ยป้าจง ออกก่อนจะใส่พระเลย ลุงโยงสวัสดีค่ะ
วันนี้กินกะหรี่เปล่า
วันนี้กะหรี่ยังไม่ได้ปั้น
ไส้ไก่ไม่เอานะไส้ถั่วอร่อยมาก
ถามหาอยู่อย่างเดียวเลยนะ
ไส้ถั่ว
อ๋อเหรอว่าไส้ไข่อร่อย
ไก่ไม่เอาไม่เอา
ไส้ถั่วอร่อยที่หลังได้ซื้อแต่ไส้ถั่ว ไก่พอดีเลย
ที่นี่มีไหมอะคะ
ต้องอย่างนี้แหละ
งามหลายแล้วนี่ไม่ไปแบบนี้งามหลาย